ปิดท้ายกันที่ข่าวนี้นะคะ หนังสือพิมพ์ธุรกิจโคราชฉลองการก่อตั้ง ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ด้วยการจัดฟุตบอลนัดพิเศษรายการหนังสือพิมพ์ธุรกิจโคราชคัพครั้งที่ สี่ ค่ะ เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ ความสามัคคีและมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนชุมชนศรีสะละเลิงค่ะ ที่โรงเรียนชุมชนศรีสะละเลิง อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา หนังสือพิมพ์ธุรกิจโคราชฉลองการก่อตั้งมา ยี่สิบสี่ ปี ด้วยการจัดฟุตบอลนัดพิเศษ รายการหนังสือพิมพ์ธุรกิจโคราชคัพครั้ง ที่ สี่ นะคะ โดยนายธนพัฒน์แทนพลกรัง ผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ธุรกิจโคราช พร้อมด้วยนักกีฬาฟุตบอลในรุ่นอาวุโสทั้งหมด สี่ ทีมค่ะ ได้แก่ทีมฟุตบอลอาวุโสโคราช ทีมฟุตบอล วี ไอ พี ลีกโคราชทุ่งทะเล ทีมชมรมชมรมคนบ้าบอล และทีมชมรมสื่อมวลชนสัมพันธ์ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะโดยการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษปะทะแข้ง สี่ ทีมจากทุกสาขาอาชีพ หนังสือพิมพ์ธุรกิจโคราชคัพครั้งที่ สี่ จัดขึ้น เพื่อเป็นการฉลองการก่อตั้งมา ยี่สิบสี่ ปีของหนังสือพิมพ์ธุรกิจโคราช อีกทั้งก็ยังเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์สำหรับทีมฟุตบอลในระดับอาวุโส ในจังหวัดนครราชสีมาให้ได้มีการพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเล่นฟุตบอล อีกทั้งก็ยังเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายค่ะ อันจะเป็นการสร้างให้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนอกจากนี้ก็ยังได้มีการมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆนักเรียนของโรงเรียนชุมชนศรีษะละเลิงทั้งหมด สิบ ทุน โดยก็ได้รับการสนับสนุนนะคะในส่วนของสนามแข่งขันจากนายมานพสวงทองหลางค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนศรีษะละเลิง ทั้งนี้การแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษปะทะแข้ง สี่ ทีม หนังสือพิมพ์ธุรกิจโคราชคัพครั้งที่สองนะคะ ก็จะทำการแข่งขันกันแบบประกบคู่นะคะ ทีมชนะในเกมแรกก็จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปได้ในทันทีค่ะ